สวัสดีครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขา1มีนบุรีนะครับ เรียกว่ากระบะที่สวยตอนนี้นะครับตัว X Series นะครับตัวท็อปใหม่ๆ สีขาวตัดดำหล่อๆนะครับ X Series นะใช้เป็นตัวท็อปออปชั่นครบนะครับใครหากระบะใช้งานนะครับเครื่อง1.9ประหยัดน้ำมันช่วงล่างหนึบๆแน่นๆนะครับเหมือนขับรถเก๋งผมบอกเลยว่าต้อง X Series เท่านั้นนะครับโปร่งกว้างสบายน่าใช้น่าขี่นะครับได้เกียร์ออโต้ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับตัวรถนะครับคันนี้ได้สีขาว สภาพสวยเดิมเนียนตานะครับตัวนี้เป็น X Series แท้นะครับใครหาใช้งานนะครับรถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับสีขาวตัดดำหล่อๆแม็กขอบ 18 เป็นซี่ตัว Y นะครับสีดำเงานะครับระบบเบรก ABS นะครับบันไดข้างบันไดเหยียบนะครับเป็นตัวสีดำนะครับตัดกับตัวสีบรอนซ์เงินแบบนี้ 4 ประตูออโต้ครับสวยงามสภาพเดิมนะครับ roll bar ติดตั้งมาให้ครบนะครับแม็กเดิมแท้โรงงานขอบ 18 นะครับสภาพสวยเดิมกันสาดติดมาครบนะครับ และก็ที่สำคัญนะผมบอกเลยว่าโครงสร้างสวยบอดี้เดิมนะครับนี่โครงสร้างสวยบอดี้เดิมนี้หัวน็อตเดิมๆไม่แกะขยับทั้งสิ้นเบาะหนังสปอร์ตแบบใหม่นะครับเบาะหนังสปอร์ตแบบใหม่นะครับ จอถอยมีให้ครบนะครับคันนี้แอร์แบ็กมีให้ครบซ้ายขวานะครับโครงสร้างบอดี้เดิมทั้งหมดเลยนะครับ 679,000 ครับผ่อนงวดละ 11,000 เท่านั้นนะครับประวัติดีเคดีก็ฟรีดาวน์ได้นะครับรถโครงสร้างสวยเดิมออปชั่นครบ เป้บอกเลยว่าเป้มีซีรีส์ให้เลือกประมาณ 4-5 คันนะครับ บอกเลยนะคัดเกรดให้ทุกคันแบบนี้นะครับคัดเกรดให้ทุกคันนะครับเบาะหนังแอร์หลังมีครบนะครับสภาพสวยดูดีเดิมๆแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ISUZU DMAX นะครับ X Series เนาะบอกก่อนแล้วรถทุกคันเรามีการตรวจคุณภาพรถให้นะการันตีมีรางวัลครบนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าเราได้ Top Performance ทุกปีนะครับเราตรวจรถเราขายรถที่มีมาตรฐานแบบนี้ทุกคันนะครับ กล้องถอยมีให้ครบนะครับแม็กไลเนอร์สภาพใสกริบนะครับ สภาพใสกริบเลยนะครับตะเข็บรอยต่อบอดี้โครงสร้างสภาพเดิมนะครับ แม็กไลเนอร์เอี่ยมใหม่ๆนะครับนี่สภาพสวยแบบนี้นะครับ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากนะสนใจโทรมาได้นะครับ 0947894848 นะครับคันนี้สภาพสวยเดิมนะครับ ด้านท้ายกันชนเนี่ยก็ผมบอกเลยนะครับว่าตัวรถเนาะบอดี้เดิมทั้งหมดนะครับไม่มีชนแน่นอนนะครับ ซื้อรถสบายใจได้นะครับเราขายอยู่ตรงนี้25ปีนะครับถ้าอายุลูกสาวบอสนะครับก็บอกเลยนะว่าเราไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับ ตะเข็บรอยต่อโครงสร้างเป็นไงครับนี่สภาพเดิมรอยต่อเดิมๆแบบนี้นะครับแม็กแท้เลยโรงงานนะครับล้อหลังดรัมเบรกล้อหน้าดิสเบรกนะครับ ออปชั่นครบนะครับระบบเบรกระบบในเรื่องของ Security นะครับมีให้ครบนะคันนี้นะครับผมบอกเลยนะ พวงมาลัยมี cruise control ให้หุ้มหนังอย่างดีแบบนี้นะครับแล้วก็ไมล์น้อยด้วยไมล์แค่ 70,000 โลนะกระจกปรับพับไฟฟ้า central lock มีครบนะครับด้านในโทนสีดำเป็นบุนุ่มทั้งหมดเลยนะครับเป็นบุนุ่มทั้งหมดนะครับจอถอยมีนะครับ push start ได้มาครบๆแล้วนะครับ มาซ้ายดูนะครับ จอนะครับสวยๆแบบนี้ไมล์แค่นะครับไมล์แค่ 71,000 โลนะครับไมล์น้อยนะ 71,000 นะครับปี 21 นะครับ ราคา 679,000 ครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จอนะครับ touch screen ได้กล้องถอยมีพร้อมนะครับ กล้องถอยมีพร้อมแบบนี้นะครับแจ่มๆว้าวๆเลยนะใครหากระบะใช้งานนะครับ ปีใหม่ไมล์น้อยจัดเลยครับคันนี้คุ้มๆระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชันเป้ก็มีให้ครบแอร์เย็นฉ่ำสภาพกริบเนี้ยบนะครับ ตรงกลางเนาะนี่ครับเป็นช่องเก็บของก็มีให้เหมือนกันนะครับ ไฟดาวไลท์ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนี่ครับมีครบๆสวยพร้อมใช้นะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้สนใจโทรมาได้เลยนะครับกระบะดีเซลนะครับประหยัดน้ำมันนะครับออปชั่นครบน่าใช้โครงสร้างเดิมนะครับ นี่ครับโคนน็อตเดิมๆแบบนี้ใครสนใจโทรมาได้นะครับ 094 789 4848 นะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับใครสนใจกระบะเกียร์ออโต้นะครับ4ประตูสูงติดต่อหาไปได้นะครับ ย้ำเลยนะว่าขายรถกระบะทุกคันนะครับคัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคัน มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับ โครงสร้างด้านหน้าสภาพสวยเดิม หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับไม่เคยขยับนะครับแผ่นเพจอยู่ครบๆแบบรถแบบเครื่องแบบเกียร์แบบเฟรมอยู่ครบแบบนี้ครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อหาไปได้นะครับหัวนงหัวน็อตสภาพเดิมสวยซีลเดิมฝาเดิมแท้ครับ รับประกันให้นะครับรถเรามีรับประกันให้ทุกคันนะครับเกรด A มีมาตรฐานนะครับซื้อไปสบายใจได้นะครับใครหาอยู่นะติดต่อมาได้เลยนะครับสภาพสวยเดิมแบบนี้ ABS 4 ล้อนะครับเครื่องเดิมเดินเงี้ยปกติรอบเครื่องไม่แกว่งนะครับน้ำมันไม่มีขาดและผมบอกเลยว่าอย่าแถมน้ำมันเต็มถังให้วันรับรถนะครับสนใจคันนี้โทรมาได้ครับ 679,000 บาทครับใครสนใจ ISUZU DMAX 1.9 X Series ตัวพิเศษแบบนี้ เป้บอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดนะครับ 4 ประตูออโต้นะครับ X Series เป้มีให้ครบๆนะครับ ผมบอกเลยว่ากระบะพร้อมใช้ต้องมาหาเป้เท่านั้นอยู่ที่เสรีไทย 68 นะครับ มาเดินแวะเดินชมได้มาลองดูได้ลอง test ได้ลองขับได้ฟรีไม่ได้คิดตังอะไรนะครับ ผมบอกเลยว่ารถสวยเกรด A แบบนี้ทุกคันนะครับใครหากระบะพร้อมใช้ติดต่อมาโทรมาได้นะครับ X Series สวยน่าใช้ ผมบอกเลยว่าวันนี้จัดมาให้แล้วครับ บอกเลยว่าอย่าพลาดโปรดอกเบี้ยพิเศษของแถมคุ้มๆครบๆนะครับบริการเชิญฟรี 1 ปีนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจโทรมาปรึกษานะครับ รายได้ 22,000 คันนี้ออกได้ครับ โทรที่เบอร์ 094 789 4848 ครับ กระบะสวยพร้อมใช้คันนี้นะครับ ยังโสดยังว่างสนใจติดต่อมานะครับ